พี่น้องที่เคารพครับก็ถึงถือว่าการบริหารมัสยิดเนี่ยมันท้าทายเนาะแต่ว่าเล่นง่ายๆว่าผมอยากจะเรียนกับพี่น้องวันนี้ว่า มัสยิดบ้านเรานะ มันเป็นความหวัง ของศาสนาเรา ว่ามัสยิดจะพาชุมชนได้ มัสยิดต้องพาชุมชนได้ เพราะฉะนั้นปัญหาชุมชน หรือว่า เอ่อ เรื่องราวในชุมชนนะครับ เป็นภารกิจ ที่มัสยิดจะต้องรวมกันแก้ปัญหา ของผมนี่อยากลาพอฟังพอช่วงท้ายนี้ผมก็เล่าประสบการณ์เนาะ ปัญหา เรื่องตัวแรกผมก็เป็นอนุอนุญาโตตุลาการในหมู่บ้านนั่นนะเวลามีปัญหาอะไรก็เป็นเราเราเป็นอิหมัมนี่ก็เขาให้ความเชื่อถือแล้วอะไรนะ ก็ เรียกมาเรียกผู้เรียกมาตัดสินโน่นที่นี่ก็ นะ การฮัมดุลิลละห์นะครับเคยตัดสิน นะนักเรียนหลักไก่หนแก่ ห้าสิบตัว <laughs> หลักแล้วพาไปกินด้วยกันชาอะไรไม่รู้เละเนาะมัน หลักไปแล้วอะไรก็ฟองกันเนี่ย <laughs> ก็ในสุดเลยก็ เออ เรียกมาปรับ ยอมรับไปเนาะตอนแรกไม่รับแต่ว่านี่เป็นกระบวนการพอเราพอเราพอเราจริงๆนะเราเราเราเป็นคนใหญ่ในบ้านนะครับได้รับการยอมรับได้การเชื่อถือในสุดแล้วคนแก่ก็ได้ได้ต่างลบนะเด็กก็ได้รับการอบรมว่าลูกนะต่อไปลูกอย่าทำไอ้พวกนี้เนาะอันนี้ ที่ผมอยากจะเล่าเรื่องสวัสดิการสังคมนิดนึงก็คือในชุมชน ของเรานะครับผมเห็นผมเห็นคนคนหนึ่งนะวันนั้นญาติแกเสีย พอญาติแกเสียแล้ว แกก็ไม่ต่างแกไปถึงบังยืมตัง เพื่อทำมาจัดการมายัดนี่ สักห้าพันได้ไหมมั่ง ห้ากูยังสองร้อยน้องหายสองร้อย ไปหาคนนู้นลาวยังสามร้อยน้องได้ห้าร้อย เนี่ยไม่มีพอไม่มีไปยืมคนอื่นเขาไม่เชื่อเพราะว่าแกเป็นคนไม่มีอันทำเพราะนี้ครับ เรานั่งคิดเน้งว่าเอ๊ะนะพอเป็นบัญชีสังคมนะจะ มัสยิดจะต้องคิดเลยดิ ก็เลยเกิดโครงการ นะเขาเรียกว่ากองทุน บริจาควันละบาทไอ้นี่ผมผมหลายฟังว่าว่าที่ที่ที่มัสยิดทำอยู่ปัจจุบันนี่นะทำมาห้าปีเลยครับ บริจาควันละบาทนี่ทำเลยครับก็คือพอครบเดือนปั๊บเนี่ยมีเงินแค่ว่าให้ทุกคนนั้นนะ จ่ายเบี้ยข้าวสู่กองทุนเดือนละสามสิบบาทหรือสามสิบเอ็ดบาทต่อเดือนนะ เมื่อเขาจ่ายครบสามเดือนเกิดสิทธิ์ ถ้าบังเอิญแกเสียชีวิตแกได้เงินหมื่นหนึ่งทันทีเลย สามเดือนก็เก้าสิบบาทใช่ไหม แต่แกได้หมื่นหนึ่งแต่ญาตินี่มารับไปจัดการมายัดจัดการศพนี่ได้หนึ่งหมื่นบาทโดยญาติไม่ต้องพ้นต่อว่าหนึ่งหมื่นบาทพ้นเดือนไม่ต้องให้เปล่าเลย เพราะเราเล่นกลุ่มก็คือก็คือ เมื่อคนเสียชีวิตนะ กลุ่มนี่คำไว้พี่น้องเออเราไม่ได้ช่วยพี่น้องเพราะเวลาพี่น้องพี่น้องเสียพี่น้องได้ปนี้เราช่วยกันเนี่ยคนละนี่คนละอะไรเราก็ช่วยเลยพอพี่น้องพอพี่พอพี่น้องรับเงินเมื่อไปจัดการมายัดแล้ว ลูกหลานพี่น้องนั้นไม่ต้องป้อนต่อเอาเปล่าไปเลยแสดงว่าลงเก้าสิบบาทนี่เอาขึ้นมาหมื่นนึง แต่ว่าทัพเรือแต่เราเขียนว่ากองทุนบริจาควันละบาทบริจาคนั่นใช่ละเรามีเกิดปัญหาว่ามาทวงกันว่าโอ้นั่นเราให้ไปนะบริจาคก็คือคณะกรรมการมีสิทธิ์ที่จะพาไปทำได้ในเรื่องดีๆได้แต่นี่พอบริจาคปั๊บนี่ นะ เรียกว่าสิทธิ์ขาดอยู่ที่คณะกรรมการทีนี้กรรมการก็พยายามโชว์ออฟไปว่าเพื่อช่วยเหลือพี่น้อง ปรากฏว่าเราคืนให้เลยครับ คนไหนที่ ฝากเงิน ครบสามเดือนเสียชีวิต มาเอาเงินทันทีได้เดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องไปรอใบมรณบัตรไม่ต้องรอนั่นเลยมาเอาเลยเช้าเช้าตายแต่คืนมาเอาเช้าไปได้เลยให้ทันที นะครับทีนี้ นอกจากนั้น นอกจากนั้นครับ ถ้าสมมติเจ็บไข้ได้ป่วยเงินตัวนี้ เราให้คืนหนึ่งสองร้อย นอนโรงพยาบาลให้คืนสองร้อยเป็นนอนโรงพยาบาลไหนก็ได้ให้ให้เขามีเอกสารมีหลักฐานมีใบใบรับรองแพทย์ให้คืนสองร้อยนอนห้าคืนปีหนึ่ง ให้ไม่เกินห้าคืนก็แปลว่าปีหนึ่งพันเช็คเลยนะอันนี้คือสิ่งที่เราให้จากพี่น้อง เราคิดว่าใจที่เราทำอันนี้ขึ้นเพราะว่าคนเราจังว่าบางทีนะเงินมันขาดเป้า มันมีรายหนึ่งนะแกนี่ เกิดปัญหาอะไรไม่มีไม่มีตังเลย แล้วก็กองทุนนี้รองรับอยู่พอญาติแกเสียแกแกฝากได้สามเดือน นะครับเลยแกแกเกิดซิดเกิดซิดเราก็พาคนนี้ไปให้เลยไปอ่านยาซีนให้ได้กันโอ้ดีใจนะครับนี่เขาเรียกว่าเราทำเล็กๆแต่ว่าถ้าภาษาคนจนนั้นไม่ใช่เล็กนั้น เราเล็กๆในฐานะคนยังต่างแต่คนที่กำลังบางที่มันไม่ต่างสิ่งเหล่านี้ช่วยได้ครับนะเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้เรามีสมาชิกแปดร้อยคนอันนี้ลาพี่น้องฟังนะครับว่ามัสยิดที่ผมอยู่ตอนนี้มีสมาชิกแปดร้อยคนก็มีมีเราตั้งคณะกรรมการเก็บเก็บเงินนี้เนาะเดือนละครั้งเดือนละครั้งแกก็เดินแกเสียสละ เลยก็หลังจากนั้น เงินก็เราทำมาห้าปีเลยตอนนี้เงินก็อยู่ประมาณสักสามแสนเศษๆผมคิดว่าถ้าวันไหนเงินนี้มันขึ้นไปถึงหนึ่งล้านนะ เราจะกันไว้สัก สามแสนไว้ลงทุนเพื่อให้เงินนี้มันโตขึ้นได้ประมาณนี้ คือเขาคิดแบบจนๆนี่ครับแต่คิดให้พึงได้เลยกันอัลฮัมดุลิลละห์ทิ้งสิ่งที่เขาเห็นชัดเจนทุกคนเห็นมันเลยก็คือ เขาบริสุทธิ์จริง เขาโปร่งใสจริง เขาทำได้พ้นจริง ปรากฏว่ามีแต่ละเดือนนะคนนอนโรงพยาบาลนั้นชายเบิกขึ้นตัวนี้ไปเดือนประมาณหมื่นห้าหมื่นสามหมื่นห้าหมื่นคือบางคนสองร้อยบางคนขึ้นสองร้อยบางคนสี่ร้อยบางคนหกร้อยบางคนแปดร้อยบางคนพันสิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าเรื่องที่ เราจัดให้กับพี่น้องถามว่าได้ได้มั้งได้ความดีที่เกิดจากการช่วยเหลือพี่น้องเวลาพี่น้องเดือดร้อนร้อนใจ พี่น้องก็นะเอาตัวนี้ไปช่วยได้ ผมเล่ของดรยุนุชที่ ที่บังกลาเทศครับเขาคิดเพื่อต้องการเพราะว่าเราจะทำมากๆมันทำไม่ได้ครับซึ่งทีนี้มีบางคนแบบนี้อ่า เห็นเหมือน กูไม่กูไม่กูไม่ไปคว้ากมันหรอกกองทุนนั้น กูคว้ากเอง กูทำเองกูทำเองวันละบาทวันละกูทำไม่ได้หมื่นเตือนเชื่อไหมต้องชมกี่เดือนนะต่อต่อได้หมื่นเตือนเตือนลงนับเลย เดือนสามสิบบาท สิบเดือนสามร้อย ปีสามร้อยเรียกสิบสองสิบสองสามสามหกปีสามร้อยหกสิบนี่ปีสามร้อยหกสิบบาทนี่ แล้วสร้างถ้าจำนวนวันนั่นแหละถ้าที่เอาหมื่นนั้นหยิบเจ็ดปีเลือกครับหยิบเจ็ดปีแต่นี่เราทำมาห้าปีเราปรากฏว่าเราจ่ายไปเลยเป็นล้านเลยครับ พี่น้องเราได้ไปจากคนนี้เป็นล้านเลยก็คือรายละพอตายปั๊บได้ทันทีเลยหมื่นอันนี้ก็เรียกว่า เป็นการ ทำให้เห็นว่า ตะอาวุธเมื่อเรารวมมือกันเราก็สามารถพึ่งพาใช้กันได้ถึงไม่มากแต่ก็เกิดประโยชน์นะครับทีนี้มีหึนมีหึนนอนอยู่ตรงนี้กำลังคิดอยู่ว่าถ้าหึนมันไปถึงหนึ่งล้านเมื่อไรเราเราก็จะกันออกมาสักส่วนไปลงทุนสักสามแสนเพื่อให้มันหอขึ้นมาทิศแต่คนนี้เรากวายพี่น้องเราเดินไปพี่น้องนะครับก็เป็นสมาชิก พอใจครับเพราะว่า เพราะว่าได้ล้วนๆเลยนะครับได้ล้วนๆได้ตรงๆเลยนะครับ ผมว่าเตือนรับตาเลยถ้าไปเตือนไปกู้ธนาคารก่อนไปกู้ธนาคารเตือนกู้มื่นเขาเขียนมื่นนาลูกเตือนต้องมาบอสนั่นจนลุดมาเลยกี่เปีละห้าปีสามปี นะแต่ก็เรานี่ เตือนลงซ้ำครบสามเดือนเกิดสิทธิ์ เอาเงินไปมื่นนึงหลังจากนั้นไม่พ้นต่ออะไรเลยเพราะพี่น้องรับผิดชอบแทนพี่น้องเราจะช่วยกันตะอาวานูอะลันบิรรีวัตตักวาวะลาตะอาวานูอะลันอิสมีวัลอุดวานจงช่วยเหลือกันในเรื่องความดีในเรื่องประโยชน์ที่จะให้พี่น้อง นะครับและจงอย่าส่งเสริมในสิ่งที่ทำให้พี่น้องเดือดร้อนอะไรพี่น้องเดือดร้อนอย่าทำแต่อะไรพี่น้องได้รับประโยชน์ทำเลยเพราะรางวัลเราจากอัลลอฮฺตะอาลามีแน่นอนครับอันนี้ก็คือเรื่องหนึ่งที่ เราได้ทำที่มัสยิดซึ่งพี่น้องก็อาจจะคิดรูปแบบในกันแล้วแต่แต่ว่าให้เห็นว่ามัสยิดนั้น นะเขาพยายามในหมู่บ้านซึ่งในประเด็นเรื่องปัญหาเด็กวัยรุ่นและการศึกษาครับเป็นเรื่องใหญ่มาก การศึกษาเป็นเรื่องใหญ่มากเลยเพราะคนเรานี่ครับ คนเรานี่ครับ การศึกษาคือตัวพัฒนาคนไปสู่ความเป็นมนุษย์สมบูรณ์นั่นกระทรวงกระทรวงสาธารณการเขียน การศึกษาเป้าหมายการศึกษาเพื่อพัฒนาคนให้เป็นมนุษย์สมบูรณ์ แต่พี่น้องครับเราสังเกตได้ว่าคนเนี่ยมันไปสู่ความเป็นมนุษย์สมบูรณ์หมายถึงว่ามีร่างกายแข็งแรงจิตใจที่มีคุณธรรมเนี่ย มันมีไม่มากนะครับนี่สังคมวันนี้มากเลยนัดแหละแต่คนก็ยังคนไม่ดีนี่เยอะมากเลย คนไม่ดีปะปนกันมากถ้ามาทำไมการสร้างเราจึงไม่ยังยังเดินได้บางบางบางคนดูดูเรียนสูงนะ แต่เห็นแก่ตัวก็ยัง นะบางคนดู ดีนะแต่คอร์รัปชันยังไม่ลาวบางคนเนี่ย เพราะฉะนั้น นะครับหลักการของอิสลาม ได้ว่างไว้ชัดเจนเลย อิสลามได้ว่างชัดเจนเลยว่าการพัฒนาคน ก็คือ เราเอาศาสนามาพัฒนาเพราะศาสนานี้ไม่เล่งเรื่องผลประโยชน์ไม่เล่งถึงได้เปรียบไม่เล่งถึงเสียเปรียบแต่ศาสนานี้เราได้เมื่อเราได้ให้เมื่อเราลงทุนกับคนอื่นอัลลอฮ์เห็นอัลลอฮ์เท่าเกย เราจะได้จากการกระทำของเราบิมาอามิลูตัวนี้ซึ่งที่นี้พอเราให้ศาสนาไปคนก็จะเสียสละ นะครับ ตรงนี้ มัสยิด สิ่งที่มัสยิดจะต้องให้เป็นหลักใหญ่ก็คือ อบรมให้เขาเข้าใจ หลักการของศาสนาแต่เล่รู้คนอิสลามก่อน รู้คนอิสลามมีห้าข้อ เรื่องแรกนี่เน้นให้รู้จักอัลลอฮ์ ทก อธิบายให้เขายอมรับว่าเขามีพระเจ้าถ้าเขาไม่มีพระเจ้าก็ไม่มีเขา ใช่ไหมถ้าเขาไม่มีพระเจ้าถ้าไม่มีตัวท่านก็จะไม่มีมนุษย์เพราะไม่มีผู้สร้างไม่มีผู้สร้างแหวนก็จะไม่มีแหวนไม่มีผู้สร้างโทรศัพท์ก็จะไม่มีโทรศัพท์ไม่มีผู้สร้างโลกก็จะไม่มี ไม่มีโลกก็จะไม่มีผู้สร้างโลกแสดงว่าไอ้นี่มีสิ่งเหล่านี้แสดงว่าเราทกให้เขาเห็นว่าเขามีผู้สร้าง เพราะเขาเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะสร้างตัวเองขึ้นมาหรือเกิดมาเองหรือทำตัวเองหรือใครมาสร้างเขาในสร้างไม่ได้เราเช็คความสามารถแล้วไม่มีใครสักคนในจักรวาลนี้ที่จะมาสร้างมนุษย์มาสร้างเขามาสร้างคนมาสร้างเล่สร้าง ดวงอาทิตย์สร้างดวงจันทร์นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดันตรงนี้ก่อนให้เกิดศรัทธาตรงนี้หลังจากนั้นเมื่อเขาศรัทธาแล้ว นะครับอามานะบิลลาห์แล้ว หลังจากนั้นให้เขา ได้ รู้จักนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ให้เขารู้จักนบีครับเพราะนบีถูกส่งมาเพื่อเราะห์มะตัลลิลอาลามีนนบีถูกส่งมาเพื่อนำความผาสุกมาสู่ มนุษย์ทั้งพ้อง วันที่นบีเกิดวันที่นบีประกาศศาสนานะครับ เรื่องราวต่างๆบรรดาสัตว์บรรดาคนนี้ต่างก็ดีใจ เพราะแรกเพราะนบีถูกส่งความสุขจะมาแล้วความเป็นธรรมจะเกิด ปรากฏว่าพอนบีนำเอาศาสนานี้มาเผยแผ่ครับ คนอาหรับนั้นนะมีเรื่องรายๆอยู่หลายเรื่องชักตัวอย่างว่าหนึ่ง ผู้หญิงนี่เขามองเป็น ของของเล่นน่านั่นแหละคนอาหรับสมัยนั้นผู้หญิงมองเป็นคนเล่นนะ บางคนนะมีเมียไม่รู้กี่คนนะนี่คนอาหรับมันเลวร้ายมากเลยปกติสองแล้ว ลูกถ้าเป็นลูกยิ่งนี่เขาปังไปฟังทางเป็นเพราะเขาถือว่าช่วยได้ไม่ได้เห็นไหมเป็นความคิดที่พลาดมากเลย แล้วมองขาผู้หญิงผู้ชายไม่เท่ากันเพราะนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมานี่ผมยกประเด็นนี้สั้นๆนะปรากฏว่าผู้หญิงถูกยก คืนค่าความเป็นคนให้แก่ผู้เป็นคนผู้หญิงมีเกียรติมากเลยถูกยกว่าสวรรค์อยู่ใต้ฝ่าเท้าของมารดา ผู้หญิงทุกคนได้รับเกียรตินะ ผู้ชายได้รับเกียรติทุกคนคนยากคนจนได้รับเกียรตินบีเป็นตัวอย่างนะครับเนี่ยสิ่งเหล่านี้ครับมาจากเนื่องจากนบีเป็นบุคคลตัวอย่างและนบีก็พยายามทำสังคมที่เคยล้อกันจากตัวอย่างสังคมในสังคมไทยที่เราที่พี่น้องครับสังคมหมู่บ้านผมเป็นดร.อับดุลลอฮ์แกนำเสนอว่าในหมู่บ้านประเด็นปัญหาที่เราต้องเจอก็คือหนึ่งปัญหาเรื่อง การศึกษา นะครับ สองก็คือปัญหาเรื่องยาเสพติดสามปัญหาทะเลาะเคนแกเสนอสองสามข้อนะครับผมเห็นด้วยนะครับสองสามข้อนี้มีอยู่ในสังคมจริงๆแต่ถ้าว่าศาสนาเข้าถึงนะครับ การศึกษานี่เป็นตัวที่ทำให้คนเนี่ย หูตาสว่างมีเหตุมีผล ภูมิใจในตัวเอง และก็ น่าสามารถมองไปข้างหน้าอย่างทะลุปลุกโปร่งและก็เห็นทิศทางของตัวเอง นะครับได้โดยเฉพาะยิ่งในคำสอนของศาสนาเรานะครับ เอ่อที่ที่นี่ เพราะการศาสนาจะมีกี่รูปแบบล่ะ หนึ่งคุตบะ เอ่อหนึ่งหนึ่งก็คือสอนครูสัมพันธ์หรือสื่อสอนที่ตาริกาที่โรงเรียนไอ้นี่เป็นเรื่องใหญ่เลยครับ มัสยิดจำเป็นจะต้องมีตรงนี้เพราะเป็นการปูพื้นฐานให้เด็กเราได้เรียนรู้เรื่องศาสนาเรื่องอัลลอฮ์เรื่องหลักปฏิบัติเรื่องหลักศรัทธาเรื่องหลักคุณธรรมเด็กเราต้อง เพราะท่านนบีท่านบอกว่าเมื่อมีลูกนั้นจงสอนลูกให้ละหมาดตั้งแต่อายุเจ็ดปีแปลว่า แปลว่า ให้เขาให้ให้ให้เรานี่ดูแล ผู้ใต้รับผิดชอบเราตั้งแต่เขาอายุน้อยๆฝึกเขาให้เขาเข้าใจฝึกเขาให้เขามีคุณธรรมฝึกเขาโดยเราเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างลูกเราจะทำเราครับ เนี่ยการศึกษาเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้ใหญ่นี่หนึ่งไรบ้างคุตบอครับ เนื้อห้าคุตบอ ต้องเป็นเนื้อห้าที่เข้าใจง่าย เนื้อห้าที่ทันสมัยเนื้อห้าที่ตอบโจทย์ปัญหาเนื้อห้าที่ฟังเร็ว นะ เขาเรียกว่า อยากนำไปใช้อันนี้นะครับคุตบอสำคัญมากเพราะว่าเดือนหนึ่งมันสี่ครั้งเอาทำคุตบอให้สวยทำคุตบอให้ดีครับ สอง เอ่อเสียงต่ำซ้าย เสียงต่ำซ้ายเสียงต่ำซ้ายนี่เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับพูดให้ฟังเอาเราอยู่อยู่บ้านแต่ว่าเอาตกลงกันว่าเสียงต่ำซ้ายนี่เผื่อต้องการเทศนาให้ฟังนะพี่น้องอาจารย์นั่งนั่งว่างๆกันนั่งฟัง นะครับสามนี่ก็คือการอบรมรอบเจ็ดวันเช่นอบรมผู้หญิงอบรมแม่บ้านอบรมสัพบุรุษอบรมผู้ชาย สี่อบรมเด็กและเยาวชนสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องใหญ่มากในอิสลามเราครับถ้าเราทำได้ตรงนี้คนบ้านเรามีหูตาสว่างขึ้น แล้วพวกเขาก็จะพัฒนาจากมุสลิมนะครับไปเป็นมุมินจากเป็นผู้เป็นมุสลิมเป็นเขาเรียกเป็นแต่มุสลิมแต่เปลือกหนอกกันก็จะเป็นมาเป็นมุสลิมด้านในด้วยจิตใจงดงามด้วยก็จะเกิดมุสลิมมุมินมุมินก็คือผู้ที่มีศรัทธาเขาจะรักศาสนา เขาจะรักพ่อแม่เขาจะรักเพื่อนบ้านเขาจะเข้าใจเลยเขาเขาจะน่าเป็นคนที่มีพหุวัฒนธรรมที่ดีมองสังคมในเชิงบวกเนี่ยไส้คอที่สองมาก็คือลักเรื่องศรัทธาให้เขาเนี่ยครับพี่น้องครับพอเราทำตรงนี้แล้วทำให้เขาเนี่ยนะพอเขาศรัทธานะเขาจะห้านลักของเขาก็คือรับใช้พระเจ้า ห้านรองของเขาก็คือรับใช้มนุษย์ รับใช้มนุษย์ ต้องต้องต้องเราต้องฮักกุลฮักกุลอาดัมต้องดูแลต้องเป็นคนที่ทำงานทำการได้ดีมีอาชีพที่ดีมีอาชีพ นะครับผมคิดว่าสองเรื่องที่จำเป็นสำหรับคน นะโตต่อไปคือหนึ่ง อิบาดะห์ สอง มูอามาละห์อิบาดะห์ก็คือทำมาเอ่อคือทำอิบาดะห์ทำความเคารพภักดีเพราะนี่มาอินดัลลอฮ์นี่คือ สิ่งที่เราจะต้อง เตรียมไว้เพื่อเดินทางไกลกลับไปหาอัลลอฮ์ตะอาลา อิบาดะห์มาอินดัลลอฮิบากินสิ่งที่เรา สร้างไว้ตามบัญญัติของอัลลอฮ์ที่สร้างไว้กับอัลลอฮ์ได้แก่ด้วยการทำอิบาดะห์ด้วยการถือบทด้วยการละหมาดด้วยการทำความดีชวนทำความดีห้ามทำความชั่วการบริจาคสิ่งเหล่านี้มาอินดัลลอฮ์เมื่อเราทำเลยได้บุญเนี่ยมันอายุของมันคงอยู่กับตลอดกาลชีวิตเราวันข้างหน้าเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นล้านปีเราก็ได้รับ ไอ้นี้ทิ้งไม่ได้ นะครับ ครับขอบคุณครับ มาอินดัลลอฮ์ต่อไป ว่ามาอินดะกุมยังฟุดส่วนสิ่งที่เราอยู่ที่มือเราที่เราครอบครองที่เราถืออยู่ที่เป็นภาคดุนยาเราก็ต้องทำแต่ว่า มันยังฟุดยังฟุดไปว่ามันเสียหายมันเสียหายนะครับมันมาทักปักแล้วมันก็ไป นะเพราะฉะนั้นเราก็เอามันไว้แต่เราต้องไม่ถือว่ามันเป็นสิ่งใหญ่ที่สุด หลักอิสลามเรานะครับเรื่องศาสนาเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดเรื่องดุนยาเป็นเรื่องรอง เราก็ทำไปเลยน้องของฮาลาลไม่ปืนอิสลามอิสลามไม่ห้ามเพราะว่าแต่ทางนั้นทางนี้ อย่าทำให้ชีวิตเราต้องตกอยู่ภายใต้การมอมเมาแห่งโลกดุนยา จนอาคิเราะห์ไม่ได้เท่าใดเมื่ออย่างในอัลกุรอานอายะหนึ่งบอกว่า วะลา เอ่อ ที่ว่าอายะที่บอกว่าวะลาตุลกูไม่ใช่ ลาตุลฮีกุมอัมวาลุกุมวะลาเอาลาดุกุมอันซิกริลลาห์ ท่านจงอย่าให้ทรัพย์สมบัติ พัสถานหรือว่าทรัพย์สินเนี่ย และลูกหลานนั้นมาเป็นสิ่งทำให้ท่านต้องลืมจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์เพราะห้าหลักของท่านคือท่านลืมอัลลอฮ์ไม่ได้ เพราะท่านต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ท่านต้องกลับไปสู่การพิพากษาจากอัลลอฮ์ดุนยาทำไปนะครับก็ในช่วงช่วงท้ายนี้นะครับ ก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับทาง อบจ. ของจังหวัดระนองนะครับที่ได้ให้เกียรตินะได้ให้ได้มาพูดเรื่อง ศาสนาและก็คุณธรรมโดยเฉพาะยิ่งให้มัสยิดเป็นตัวสร้างคนและให้คนนั้นได้สร้างมัสยิดให้คนนั้นได้สร้างสิ่งมีค่าเกิดในสังคม นะครับโดยใช้มัสยิดเป็นฐาน นะครับประเทศไทยเป็นประเทศที่โชคดีที่สุดครับ ประเทศที่ผมไปเที่ยวมาเลยประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าอยู่ที่สุดเรามีพระเจ้าอยู่หัว ที่เป็น องค์ศาสนุปถัมภกทรงให้ความดูแล ให้เกียรติกับทุกศาสนาในประเทศไทย พี่น้องคนไทยเราทุกศาสนา นะเราอยู่กันอย่างมีความสุขมาก นะเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่เราให้เกียรติซึ่งกันและกัน นะครับไม่ว่าศาสนาในต่างก็ให้เกียรติกันเราอยู่ในประเทศไทย โชคดีมากเลยเราอยู่ประเทศไทยนะเหมือนอย่างประเทศ นะเพราะอะไรเพราะว่า ว่า นะมัสยิดได้รับการคุ้มครองนะคนทุกคนทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในการนับถือศาสนา เห็นไหมครับกฎหมายรัฐธรรมนูญ มาตราต้นๆเขียนไว้เลยนะครับในขณะผมอยากจะพี่น้องรู้ไหมในบางประเทศนะเขาไม่สิทธิ์เลยเลยห้ามบวชเธอได้ซ้ำตึงเคยได้ยินไหมปัจจุบันห้ามบวช เป็นเลยที่คือศาสนานี่เขาห้ามยังบางประเทศนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือคนบ้านเราโชคดีเพราะหน้าทางรัฐบาลทางในหลวงเขาเล่ๆว่าคนดีเท่านั้นที่จะเป็นคนพัฒนาประเทศ โดยเฉพาะในหลวง องค์ปัจจุบันเนี่ยครับชื่นชมกับคนมุสลิมว่าอดีตเป็นนักรบที่กล้าหาญเสียสละที่คอยปกป้องอยู่ในวังนะช่วยกันนั้นสิ่งเหล่านี้ครับเป็นความ มองกันเรียกมองเชิงบวกทำให้บ้านเราเนี่ยคนบ้านเรานะครับน่าอยู่นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆท่านทุกๆคนที่มีส่วนในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นแก่พวกเราทุกคนครับผมก็คงจะ ยุติไว้แค่นี้นะครับหวังว่าโอกาสหน้าถ้ามีนะครับก็จะได้ มีส่วนร่วมกันเรา วันนี้ ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ทุกคนได้รับสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์และได้ผลตอบแทนที่ดีงาม ทุกๆคนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ในนามของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองท่านรปจ คณะกรรมการ มัสยิดหอมบรรลุอิหม่ามคอตีบบิลาลคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดระนอง